สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อกันช่วงสายๆ เนาะพี่น้อง พบพ้อกันช่วงสายๆ เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ พามาเบิ่งอันใดอันหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ให้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เมื่อกี้รถสั่งเสา เพิ่นมาส่งเสาเนาะพี่น้อง สั่งเสามาไว้สี่ต้น มีภารกิจ มีแนวสิได้เฮ็ดเนาะจ้ะ แนวสิได้เฮ็ดก็คือว่า เตยอยากเฮ็ดห้องเก็บของ สิได้เอาของออกจากตรงร้านกาแฟเตยจ้ะ อยากรื้อของเก็บไว้ตรงร้านกาแฟออกให้มันเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยสั่งอันนี้มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สั่งเสามาเนาะพี่น้อง สั่งเสา สั่งปูน สั่งอันนี้อิฐ อิฐที่เคยสั่งไว้กะ เดี๋ยวจะไว้ก่อสำพางก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะได้สั่งอิฐเพิ่มอยู่พี่น้อง อันนี้คือปูนสั่งมาไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือกองปูนเนาะ เอาผ้าคลุมไว้ย่านฝนตกพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้สำหรับหินเด้อจ้ะ ครับผม ลองเลยครับ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับหิน กะโชคดีเนาะพี่น้องจ๋า โชคดีคือผู้ที่เพิ่นให้ลอตเตอรี่พี่คำมอดมาจ้ะ ให้ลอตเตอรี่พี่คำมอดมาจ้ะ มื้อนั้นลาว คุณแม่ท่านหนึ่ง ลาวได้เอาลอตเตอรี่ไปแจกทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ อันนี้ของพี่มอดน่ะได้ห้าใบพี่น้องจ๋า ได้มาห้าใบ มีใบหนึ่ง ใบที่ถูกรางวัลน่ะ ได้มีใบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เตยก็เลยเก็บไว้ ว่าใช้ในอันที่มันเป็นประโยชน์ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนาะจ้ะ โอ้ เอาไปขึ้นแล้วบ่ได้ ลืมไปว่าเจ้าของไปขึ้นเงินแล้ว <laughs> ว่าสิมาให้พี่น้องเบิ่ง ลืมไปว่าเอาไปขึ้นเงินแล้วพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ ก็เลยได้สั่ง มื้อนี้เลยสั่งปูนสั่งเสามาจ้ะ สั่งปูนกับเสามาเพื่อที่จะเอาไว้ทำมันเฮ็ดห้องเก็บของเนาะจ้ะ สั่งมาไว้ก่อน พร้อมแล้วก็จั่งได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ขึ้นเสาแล้วก็สิเหลือโครงบัดทีนี้พี่น้อง ก็ค่อยๆเก็บไปจ้ะพี่น้องจ๋า อันใดที่มันบ่บูดบ่เน่าก็เตยจะซื้อเก็บไว้ก่อนจ้ะ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าก็เลยสั่ง ต้องสั่งของที่มันบ่บูดบ่เน่ามาไว้ก่อนเนาะ มีเท่าใดก็ค่อยๆสั่งมา ทยอยมาไว้ เพื่อว่าพร้อมแล้วก็จั่งค่อยได้เฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ถ้าสิมาซื้อเป็นก้อนทีเดียวจั่งซี้ก็บ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ เงินถุงเงินถังเฮาบ่มี ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปละจ้ะ อันนี้ได้เสาสี่ต้น ได้ปูน ได้หินมาไว้ก่อน ซุมมันบ่เน่าเนาะจ้ะ ได้อิฐ ก็จะเหลือแต่อิฐบัดทีนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้เงินที่ได้จากลอตเตอรี่ที่คุณแม่เพิ่นให้มาเนี่ย ไปขึ้นแล้วมันจะได้อยู่ที่ 3,900 นิดๆ 900 จักบาทนี่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามาสั่งเสากับหิน ตอนนี้ก็คือค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2040 คะแนนเนาะพี่น้อง 2040 บาทนี่แหละ บางท่านก็อาจจะบ่เข้าใจเรื่องคะแนนเรื่องบาทเนาะ ก็บอกไปโลดเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ก็เลยสั่งมาไว้ก่อนจ้ะ ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณแม่ผู้เพิ่นเมตตาให้โชค ให้ลูก บอกง่ายๆคือเอาโชคมาให้ลูกเนาะ เพื่อที่จะต่อชีวิตลูกไปได้อีกจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเตยก็คือเอามาใช้ในทางที่มันยั่งยืนกับครอบครัวเจ้าของแหน่ ก็คือซื้อบัดเสาซื้อหยังมาเก็บของ เพราะอยากเก็บของให้มันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันรกค่ะ มันรกหลาย เฮาก็นานแล้วนานหยังเนาะจ้ะ ก็เลยว่า เออ พอดีโชคดีตรงนี้ปุ๊บ ก็เลยสั่งมาไว้เลยจ้ะ สั่งมาเฮ็ด สั่งมาเฮ็ด ก็สิค่อยๆเฮ็ดเอาเองล่ะจ้ะ กับยายหนุ่ยไปซั่นละ ยายหนุ่ยกับท้าวเงาะสองสามคนไปละเฮ็ดไปพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้ยากหยังมากมายดอก เพราะว่าเตยก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะ ก็เคยกันเทพื้นเทหยังอยู่นะพี่น้อง ก็เคยเฮ็ดขอหลอแขแหล่ซอยกันอยู่นะพี่น้อง พอเฮ็ดจับหยิบจับซอยกันได้อยู่ ก็สิพากันเฮ็ดเล่นไปล่ะพี่น้อง พอได้ห้องเก็บของเนาะจ้ะ ก็เลยว่าจั่งซั้นก็เอาแค่เสาสี่ต้นมาก่อน ก็จะเหลือคาน เหลือคานก็สิใช้เหล็ก ต้องเบิ่งก่อนว่า 4 เมตร สิเอา 4 เมตรเนาะจ้ะ สิเอา 4 เมตรก็สิใช้เหล็กจักตัว เพราะว่าเหล็กตัวหนึ่งมันก็ 6 เมตรเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดก็น่าจะ 6 เมตรเนาะ เอาพี่น้องลองคำนวณให้เตยแหน่ว่ามันสิใช้เหล็กจักตัว เฮ็ดห้อง 4 เมตรหนึ่งดอกพี่น้อง ห้องเก็บของ บ่ห้องใหญ่ดอกจ้ะ เฮ็ดห้อง 4 คูณ 4 พี่น้องจ๋า ลองคำนวณให้เตยเบิ่งแหน่ว่าใช้สังกะสีจักแผ่น ใช้เหล็กจักตัว พี่น้องจ๋า คำนวณให้แหน่เด้อจ้า เพราะว่าเตยคำนวณบ่ถูกจ้ะ ใช้อิฐเท่าใด ใช้หยังเท่าใด ท่านใดที่รู้เรื่องกับการนั่นก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็สิค่อยๆเฮ็ดกันเอาเองนะจ้ะ ก็สิได้สั่งมาไว้ ถ้าบ่จั่งซั้นก็จะให้ช่างเพิ่นมาก่อให้ ก็รอเบิ่งก่อนจ้ะ เพราะว่าเอาที่ว่าทุนเฮาสำรองเฮาจะไหวส่ำใดเนาะจ้ะ แต่ว่าก็อยากรู้ว่าเฮาเฮ็ดห้องส่ำนี้ เฮาสิใช้อิฐเท่าใด เฮ็ดจั่งใดนะจ้ะ คือเขาจะได้คำนวณว่าค่าใช้จ่ายเฮาสิได้ซื้อบ่ สิได้จั่งใดบ่จั่งซี้จ้ะ ท่านใดที่ทราบรายละเอียด บอกเตยแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเตยก็คำนวณบ่ถูก อยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากเก็บอยากเมี้ยนให้มันแล้วซุสิ่งซุอย่างจ้ะ เพราะว่าเตยก็อยากเปิดร้านกาแฟน้อยเตยแล้วล่ะพี่น้อง หลายๆท่านมาก็บ่ได้กินกาแฟเนาะจ้ะ ก็สิได้เฮ็ดแต่ส้มเนื้อส้มหมูขาย ก็กาแฟก็อยากขายเนาะพี่น้อง พอได้ตื่มๆกันไปจ้ะ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องจ๋า ท่านใดที่รู้เรื่องเกี่ยวกับที่เตยบอก ที่เตยถามเข้าไปในคลิปเนี่ยจ้ะ คอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า คำนวณแล้วคอมเมนต์มาให้เตยแหน่เด้อ เพราะว่าเตยคำนวณบ่เป็น <laughs> ท่านใดรู้เรื่องก็แนะนำความรู้ แบ่งปันความรู้มาให้เตยนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวลูกตาลนำแหน่ ฝากเข้าไปเบิ่งคลิป ฝากเข้าไปซับ อย่าลืมกดซับตะไคร้ใบมะกรูดนำเด้อพี่น้อง โอ้ย เว้านำเขาบ่เป็นแล้วเนี่ยพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มากล่าวขอบคุณเอฟซี แม่ผู้เพิ่นให้ลอตเตอรี่ไว้นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ให้ความโชคดีกับเตย ยื่นความโชคดีมาให้เตยกับครอบครัวพี่มอดนะจ๊ะ ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มอบสิ่งดีๆให้เนาะจ้ะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยจ้ะ ได้เสา ได้อิฐ ได้หิน ได้ปูนมาไว้จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า อย่าลืมคอมเมนต์กันมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์หั่นแบ่งปันความรู้ให้กับเตยนำแหน่จ้ะ จะค่อยๆศึกษาไปล่ะพี่น้อง ขอบพระคุณอย่างสูงจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า
ย่างอ้อมแปลงนะ